งั้นขอเชิญวิทยากรเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา คือวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ได้ มีก้านนี้ฝัดได้
เชิญเลยค่ะพี่ลุยเราแบบตามสบายแบบว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ครับ ผมก้องนะครับ แต่ไม่ใช่ก้องนูโวนะครับ
<laughs> ก็อยากจะเชิญพี่ก้องนูมาด้วยทั้งสองกล้องเลยค่ะ แต่ว่า
ครับ
<laughs> ไม่ได้ติดต่อพี่เขาก็เลยมีพี่ก้องสินชัย ซึ่งหล่อมากหล่อมาจากหัวใจเลยค่ะ
มา รอจากหัวใจ
นี่
ครับก็จริงๆเป็นเพื่อนกับก้องเหมือนกันนะครับ รุ่นเดียวกันเลย เรียนด้วยกันมานะครับ แล้วก็แต่เขาเนี่ยอยู่ในวงการ ผมมันนอกวงการนะครับ
พี่น่าจะบอกหนูเร็วกว่านี้นะคะตอนที่
อะไรครับ
<laughs> หนูโทรไปหนูจะได้แบบเอองั้นฝากเชิญพี่ก้องมาด้วย
ครับผม
<laughs> พูดเล่นค่ะ
ครับผม ก็เจอคุณเชอรี่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ รู้ไหมครับวันสิ่งแวดล้อมโลกตรงกับวันอะไร เดือนอะไร
นี่ก่อนมานี่
ติ๊กติ๊กตอกตอก
แม่หนูจะ
สี่ธันวา
ห้า
สี่ธันวาคือวันสิ่งแวดล้อมไทยครับ
หนูจะไปหาแม่
ห้ามิถุนาโอเค
ห้ามิถุนาถูกต้องใช่
ถูกต้องครับไปเจอกันที่จุฬานะครับ ที่วิศวะเขาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน ผมก็เคยเจอแต่ในทีวีนะครับ ก็แอบปลื้มนะครับว่าดูหนังของคุณเชอรี่ตลอด แต่ก็ไม่ไม่ เป็นเป็นแค่แฟนคลับเหมือนกันนะครับ ก็เออ น้องเขาเล่นดีเนาะ บทบาทดีมากนะครับ จนมาได้เจอ แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมทำงานด้านสิ่งแวดล้อม background ผมเนี่ย ผมทำงานตาวิเศษนอน เคยได้ยินตาวิเศษไหมครับ นะครับผมเป็น
เคย
ไม่เชื่อให้ร้องเพลงให้ฟังไหมคะ
ทูต ผมเป็นทูตตาวิเศษรุ่นแรกนะครับ
อ่า
อ่าลองลองลองสิครับอ่ะอ่ะ
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้ง
ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
โอ้โห ดีใจมาก แสดงว่า สามสิบ อัพทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ ก็ ทำงานด้านนี้เนี่ย ปกติถ้าเกิดทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ช่วงเดือนมิถุนาวันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ย จะคิวไม่ว่างเลย วันนั้นเจอคุณเชอรี่พร้อมกันสองงาน
วิ่งงานเหมือนกัน
เช้าวิ่งงานเหมือนกันนะครับ เช้าไปอยู่ที่วิศวะจุฬา บ่ายต้องมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็พูดเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ถามว่าเบื่อไหม ไม่เบื่อ ผมเองไม่ได้จบทางด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันต้องงานด้านสิ่งแวดล้อม มันต้องคนเป็นทำงานด้านสิ่งแวดล้อมรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมถึงจะทำคุณเชอรี่ก็ไม่ได้ทำจบด้านสิ่งแวดล้อม ผมก็ไม่ได้จบของสิ่งแวดล้อม ผมจบคอมพิวเตอร์ไซน์ นะครับ บริโภคเนี่ยสมัยก่อนเรียนหนังสือก็เหมือนกันเลย เหมือนประชาชนทั่วไป กินขับรถไปโรงเรียนตั้งแต่อายุสิบห้า บริโภคทุกอย่างเท่าที่เราบริโภคได้ พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ห่างไกลชีวิตมาก จนวันหนึ่งเนี่ย เผอิญเป็นคนพูดมาก อยู่ในคณะเป็นประธานคณะ เป็นรองประธานสภา เขาก็ส่งไปประกวดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม สิบสาม เป็นเรื่องของทูตรักเจ้าพญากตาวิเศษ เราก็มันคืออะไรวะ สมัยก่อนนะครับ ก็เลยลองไปประกวด ด้วยความที่พูดมาก เขาก็เลยให้เป็น คณะทูตรุ่นแรกเลยครับ ของของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่นั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนกระบวนการ มาสนใจด้านสิ่งแวดล้อมว่า เฮ้ย เรามันเด็ก ธรรมดาอายุยี่สิบกว่าๆทำไมเราสามารถทำงานด้านนี้ได้ ทำไมคนฟังเราโอ้ถ่ายทอดสดที่บางกอกคอนเวนชั่นฮอลล์นะครับ ช่องห้าถ่ายทอดสด เช้ามาเนี่ย ตื่นมาปุ๊บ เป็นอีกคนหนึ่งเลย คนรู้จักกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองเมื่อสักสามเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ เราก็เออเราจะทำยังไงดี เราจะช่วยอะไรได้บ้าง มันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆ ให้เราเห็นว่า เฮ้ย เราคนธรรมดา เราก็สามารถช่วยได้ ผมเขียนหนังสือเนี่ยเขาผมใช้นามปากกาว่า คนสามัญประจำโลก คนสามัญประจำโลกเหมือนอะไร เหมือนยาสามัญประจำบ้าน ยาธรรมดาเลย แต่ทุกบ้านต้องมีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนทำงานด้านสิ่งแวดล้อมไม่จำเป็นต้องไปมีสปอตไลท์ส่องเราอยู่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในระดับประเทศ เราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็เป็นคนสามัญที่จะดูแล โลกใบนี้ได้เหมือนกัน พอพอพอเห็นภาพนะครับ ตอนนี้ก็จูนนิ่งเข้ามาแล้วเนาะมาตรงกันละ ก็หลังจากทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมาสักพักหนึ่งครับ อยู่ตาวิเศษก็ ย้ายมาอยู่บริษัทเตต้าแพ็ค เล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้เผื่อจะถามอะไรได้เลยนะ ตอนที่อยู่ตาวิเศษเนี่ยเราไปช่วยเขาคือเอากล่องนมเนี่ยเอามารีไซเคิล ผมเป็นคนแรกที่เอากล่องนม มารณรงค์เรื่องรีไซเคิลเมื่อปี สองพัน ปี สองพันห้าร้อยสาม เอ้ยสี่สิบ กว่าๆนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยกล่องนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินเสร็จไม่เผาก็ทิ้งเป็นขยะ นะครับ เราไปร่วมโครงการเนี่ยก็คาดหวังว่าไอ้กล่องนมเนี่ยที่มันค่อนข้างมีประโยชน์แล้วเนี่ย เคยได้ยินไหมครับเวลานมเยอะๆเขาจะเททิ้ง เวลานมเยอะๆเกษตรกรราคาตกเนี่ยจะเททิ้งเต็มถนนเลย ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ออกตามฤดูกาลแล้วมีปริมาณเยอะๆเนี่ย พอราคาตกเขาก็จะเททิ้งหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นถูกไหมครับ เพราะทั้งหมดพวกนี้เขาจะเอายัดใส่ลงไปในกล่อง แล้วกล่องเนี่ยมันเป็นระบบอะเซปติก มันสามารถ ยืดอายุของนมของน้ำผลไม้เนี่ยได้ไปอีกหกเดือนถึงหนึ่งปี ฉะนั้นกล่องพวกนี้นะครับ เวลาเราโฆษณาให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับ เวลาคุณไม่เจาะหรือไม่มีรอยรอยรั่วเนี่ย มันสามารถบรรจุสินค้าที่อยู่ข้างในเนี่ยไปตลอดได้เลยอะ
โดยไม่ต้องใส่สารกันบูดใดๆ
ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ต้องแช่ตู้เย็น ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะมันเรียกว่าระบบอะเซปติก มันฆ่าเชื้อหมดแล้ว มันเป็นการดีไซน์ที่ดีมากเลยมาจากสวีเดน นะครับ ผมทำให้งานให้เอ่อรณรงค์ให้เขาตอนอยู่ตาวิเศษเนี่ยสัก สองสาม ปี ตาวิเศษก็ยุติไป เขาก็เลยชวนให้ไปทำงาน ก็ไปอยู่ที่นั่นเจ็ดปี อยู่ที่ดูแล cluster South South Asia ก็ทำเรื่องกล่องนม เคยเห็นวิธีพับกล่องนมไหมครับ
เคย
ค่ะ พับ
ใครเป็นคนคิดคนแรกรู้ไหมครับ
ครับพี่
ผมเป็นคนคิดคนแรก
ว้
โอ
แล้ว
าว
้
ก็ได้รางวัล Innovation ระดับโลก
โอ
โอ้
้
เอ่อตอน
นี่นี่เราพับกันตามนี่นี่ใครพับกล่องนมบ้างหรือน้ำผลไม้เวลากินเสร็จ
อ่าเวลาดื่มดื่มเสร็จแล้วพับใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะโหนี่มาเจอ
ใช่ ครับ
ต้นตำรับอยู่ที่นี่
ใช่ ตอนนั้นที่เราทำโฆษเอ่อทำแคมเปญเนี่ยครับเราชวนอนันดา ชวนหลุย
อืม
ชวนอ่าหลายคนมาเขาบอกว่าหลุยเวลาหลุยกับอนันดาเวลาอยู่ในกองถ่ายกินเสร็จก็จะพับแล้วก็สอนคนพับไปด้วยเพราะว่าเขาเป็น เป็น ambassador ไปแล้วนะครับวิธีพับเนี่ยผมบอกว่าเวลาเราทำงานด้านอะไรอะครับขอให้เราเอาใจมาก่อน ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นผู้นำอะมันไม่มีคู่มือในโลกนี้
อืม
ตราบใดที่ไม่มีคู่มือคุณยังเป็นผู้ผู้นำอยู่แต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นผู้นำโดยไปซื้อคู่มือหรือมาฟังแล้วคุณอยากเอามาอ่านเนี่ยคุณไม่ใช่ผู้นำละเพราะคุณอ่านตามคนอื่นเขาละ
อืม
ถูกไหมครับงั้นเราตั้งมั่นก่อนว่าเราอยากจะทำเรื่องอะไรด้านสิ่งแวดล้อม อาจจะทำตามเขาก่อน แต่สักพักหนึ่งอยากให้เราช่วยคิดกันนิดนึง คิดนวัตกรรมนิดนึงว่าทำอะไรได้บ้าง เคยทำกิจกรรมกับเด็กนะครับเขาบอกว่า ลองลองในนี้แล้วกันนะลองดูนะสมมุติผมมีเตารีดหนึ่งอัน ห้ามบอกฟังก์ชันของมันซ้ำกันเลยนะ ดูซิว่าในนี้จะได้ไหมเด็กเคยทำกับเด็กห้าร้อยคนสามารถคิดฟังก์ชันของเตารีดไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่ง ถ้าเกิดคุณคิดว่าเหมือนคุณสมมติคิดไปแล้วแล้วเพื่อนบอกก่อนก็บอกผ่านลองดูไหมครับลองดูไหมอ่ะเตารีดทำอะไรได้บ้างครับ อ่ะเตารีดทำอะไรบ้างครับ อ่ะรีดผ้านี่ได้ได้ก่อนเพื่อนละ
ค่ะ
ทับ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 กระดาษค่ะทับกระดาษ
อะไรต่อครับ อ่ะทับกระดาษทับกระดาษ
ลิ
รีดผม รีดธนบัตรรีดเหมือนกันหมดเลย
ลิ้นใบตองค่ะ
รีดไปตองรีดอีกแล้ว <laughs> อันนี้เป็นเมื่อกี้ พับผ้านะครับแล้วอะไรบ้างครับ อะไรนะฮะ รีดน้ำตาเทียน
ทอดไข่ ทอดไข่
ทอดไข่ทอดไข่
ทอดไข่
ทอดไข่
ปิ้งขนมปัง ทำอะไรได้อีก ทำแพนเค้ก
เยอะยน
ยกน้ำหนัก
กล้วยตากเหรอคะกล้วยกล้วยทับกล้วยอ่า
กล้วยตาก อ่ะเอาแค่คร่าวๆแล้วกันเห็นไหมครับว่ามันทำได้หลายอย่างมากเลยบางคนบอกเป็นอาวุธเป็นเวท
อืม
ยกคือเป็นอะไรได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นการการที่เราจะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมหรือการจะช่วยสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมีวิธีหลายวิธีมากเลยในโลกใบนี้ วิธีเนี่ยมันสะกดด้วยวอแหวนสระอิ ทอทงสระอีถูกไหมครับเขาบอกวิธีบนโลกใบนี้มีเยอะมากเลย
สระอี
แต่ถ้าเกิดวิธีไหนเนี่ยไม่ถูกจริตกับเราอย่าไปฝืนทำเลือกเฉพาะวิธีที่ถูกจริตกับเรา
อืม อืม
พอถูกแล้วเราทำมันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเปลี่ยนทอทงให้เป็นทอถุง จะกลายเป็นอะไรครับ
วิถี
วิถีค่ะแต่แต่น้องบางคนอาจจะมีคำถามพี่คะถ้ามันไม่มีวิถีไหนหรือวิธีไหน
ครับ
สักอันเลยค่ะที่ถูกจริตกับหนูอะค่ะหนูทำไงดีคะอย่างงี้
เอ่อเลือกสักหนึ่งวิธีก่อนแล้วลองใช้ดูก่อน
เอาเอาที่มันแบบไม่ชอบน้อยที่สุดก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ คือตอนนี้เห็นไหมกระแสถุงผ้าถูกไหมครับมาแรงมาก มีใครมีถุงผ้า มากกว่าหนึ่งถุงอยู่ที่บ้านบ้างครับยกมือหน่อยครับ โอเค
มีมากี่ปีแล้วถามดีกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้ถุงพวกนั้นเนี่ยก็เก็บถูกไหมครับ เวลาไปออกงานไหนเขาทำแคมเปญอะไรเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะแจกถุงผ้าหมดเลย
แจกถุงผ้า
ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมาแล้วเนี่ยที่แจกถุงผ้าหมดเลย แล้วเราก็เก็บไว้ในบ้าน ไม่ค่อยเอาไปไหน
อืม
บางทีลืม
อืม ลืมใช้
วันนี้พกมาใช่ไหมครับคุณเชอรี่มีตั้งโจทย์ให้ให้ทุกคนพกมา
ค่ะ
มีพกมากกว่านั้นไหมครับ น้องพกมาไหมครับ น้องเดี่ยว พกถุงผ้าไหมครับ
พกถุงพลาสติกพกถุงพลาสติกแต่เอาแก้วมาใช่ไหม
ไม่มี แล้วแล้ว แล้วแล้วที่บ้านมีถุงผ้าไหมครับ
มีฮะแต่
มี
reuse reuse ฮะ
reuse นะครับ
อ่าเป็นถุงพลาสติก reuse
คือยิ่งเราเป็นผู้ชายเนี่ยจะลำบากเวลาพกถุงผ้าให้ผมพกพกถุงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราถือไปได้ แต่บางทีเราเราไม่ได้มี มีสัมภาระอะไร เราก็ไม่ได้พกถูกไหมครับ สิ่งที่ผมไปเจอมาก็คือที่อีเกียเนี่ยเขาขายถุงแบบเนี้ยนี่โฆษณาให้เขาหน่อย สี่สิบสาม บาท เมื่อตอนเขาเปิดห้าง นะครับ มันเป็นถุงผ้าที่ผู้ชายพกได้ง่าย
พับ พับได้ค่ะ
เห็นไหมที่คุณชนิบอก บางทีเราคิดว่าถุงผ้ามันมีแบบเดียวคือแบบใหญ่ ๆ แบบอะไร เราไม่ได้ดู ดูจริตของเรา ดูวิถีชีวิตของเราว่าเป็นยังไง ที่ผมบอกว่าวิธีกับวิถีเนี่ย พอมันเข้ากับเราเนี่ย บางอย่างไม่เข้าเราก็ต้องไปหาให้มันเข้าจนได้ ผมไปเวลาไปเป็นวิทยากรที่ไหนเดินทางก็จะซื้ออย่างเงี้ย ซื้อเอ่อซื้อของก็ใส่ถุง เห็นไหมครับกลางได้ใหญ่ไหมใหญ่ จนเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้พกถุงด้วย แต่เราพกถุงผ้า เห็นไหมครับ มันสามารถใช้ซ้ำได้ เสร็จแล้วถุงผ้าเนี่ย ฟังก์ชันของมันคืออะไร re อะไร สมมติมีอยู่สาม re ใช่ไหม
เออ
จริงๆ re เนี่ยมันแล้วแต่นะบางคนบอกมีห้า re มี reuse reduce recycle reject repair rethink re โอ้ยเยอะแยะหมดเลย แต่อยู่ที่เราไม่ไม่มีไม่มีอะไรตายตัวไม่เหมือนโรงเรียนที่จะต้องท่อง มีทั้งหมดกี่ R สาม R มีอะไรบ้าง คนก็ท่องกันเอา เคยเจอรองผู้ว่ากทมท่านหนึ่ง นานแล้วครับ ท่านไปเปิดงานสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ท่านก็บอกว่ามี สาม อาร์ แล้วท่านก็ถามลงมาข้างล่าง มีอะไรบ้างวะ คือถ้าเกิดเราจำเนี่ย เราก็จะ เดี๋ยวเราก็ลืม แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ย เราจะไม่ลืมมัน เอาง่ายๆ R แรกเราบอกว่า reduce อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่จำเป็นในชีวิตเราอย่างเช่น เราจะไปซื้อน้ำขวดหนึ่งแล้วเขามีถุงพลาสติกให้ เราบอกว่าจะลด ก็คือ reduce คือเลิกลดลดการใช้คือ reduce นะครับ เสร็จแล้ว reduce เนี่ยอย่างน้องเข้าถุงมาเนี่ย เป็นถุงพลาสติก คนไปโทษที่ material หรือถุงพลาสติก แต่ถ้าเกิดน้องเขาบอกว่าถุงเนี่ยเขาสามารถใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ดีกว่าไปซื้อถุงที่แพงๆอีกถูกไหมครับ
ใช่
เราเรียกอันนี้ว่า reuse เพราะฉะนั้นการใช้ถุงเนี่ยครับ มันได้สองนัยยะ คือหนึ่ง reduce ที่จะไม่เอาถุงพลาสติกมาใส่ ไม่ใช่เอานี่ไปตลาด แล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่ลงไปในนี้
ใส่
แล้วก็รวมไว้ แล้วก็บอกว่าจะเอาถุงนี้ไปใส่ขยะ แล้วก็เอารวมไว้ อย่างนี้ไม่ใช่ reduce
อืม
โอเคไหมครับ แล้วถ้าเกิดเอามาถึงแล้ว เราเอากลับมาใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำ เราถึงจะเรียกว่า re
อยู่
re อะไรครับ
รียู
reuse คือใช้ซ้ำ แต่ถ้าเกิดใช้จนมันขาดจนมันอะไรไม่ได้แล้ว เราส่งไปขาย ให้คนเขาเอาไปเข้าโรงงาน เราเรียกว่า re
รีไซเคิล
recycle เห็นไหม ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันอะไรฉันก็ส่งไปรีไซเคิลอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดดีกรีมากกว่านั้น เริ่มต้นเลย อะไรที่เราคิดว่ารีไซเคิลไม่ได้ ให้เรา reject หรือปฏิเสธไปเลย ปฏิเสธไปเลยตั้งแต่แรก ถ้าเกิดดีกรีมากกว่านั้นนะ แต่ในชีวิตจริงเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดวันนี้คุณคุณเชอรี่บอกว่า ไม่ได้บอกให้เอาจานเอาชามมา แล้วในงานเขาไม่มีเขามีแต่กล่องโฟมหรือกล่องพลาสติกให้เรากินข้าว ถ้าเกิดเป็นนักสิ่งแวดล้อมจ๋าเราบอก ไม่กิน ไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ ไม่กินไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหมนั้น
<laughs> ทำไงคะ
อย่าไปถึงขนาดว่าไม่กินเลย แต่กิน พอกินเสร็จแล้วปุ๊บ กินด้วยวิธีการใช้ให้มันน้อยที่สุด ไม่ใช่ช้อนนี้พอใช้เสร็จก็ทิ้ง เอาช้อนใหม่มาใช้ก็ทิ้งอีก หรือพอใช้เสร็จ แม้แต่จะทิ้ง ก็ทิ้งให้มันถูกถังแค่นั้นเอง
อืม
เขาบอกขยะในประเทศไทยเราเนี่ย ปัญหาของมันคือ เราเจอข้ออ้างว่า แยกแล้วเดี๋ยวก็ไปรวมกัน มีใครบ้างครับคิดอย่างนี้ แยกแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปรวมกัน อย่าแยกซะดีกว่า
เคยคิดค่ะ
เคยคิดไหมครับ ผมเคยว่าแรงๆกับความคิดนี้เนาะ มันเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่ขี้เกียจ แล้วบอกว่าถ้าเกิดฉันแยกเนี่ย แล้วฉันไปรวมกันไปวางไว้อะเดี๋ยวเขาไปรวมกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนทำทำงานด้านการเก็บขนขยะเนี่ย ร้อยทั้งร้อยเขาได้เงินจากการขายขยะมากกว่าเงินเดือนเขาอีก
อืม
งั้นที่เขาไปทำงานตรงนั้นเนี่ย เพราะเขาจะได้โอกาสในการเอาขยะไปขาย แต่ด้วยกฎหมายของเราเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วนะครับ เขาบอกว่าขยะเนี่ย เมื่อเราเอามาวางไว้หน้าบ้าน มันกลายเป็นทรัพย์สินของเทศบาล
ใช่ป่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไปทำงานเทศบาล เขาเลยต้องแซงว่าเอาไปรวม โอเค อันนั้นคืออันที่หนึ่ง สอง เขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าถุงบ้านเนี้ยมาเนี่ย ที่เขียนว่าแยกแล้วเนี่ย มันแยกจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคนบอกว่าแยกแล้ว แล้วมาวางไว้ แล้วเขาเอาไปถึงเข้าไปขาย ร้านบอกว่ามันไม่ได้แยก มันถูกยัดไส้ไว้ เขาก็จะถูกกาหัวว่าห้ามมาขายร้านนี้อีก
อืม
นะครับ หรือเขาต้องเทออกมา เพราะว่าบางทีเนี่ย การแยกของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน บางคนยังใส่ขยะลงไปอยู่ในใน สิ่งที่เรียกว่ารีไซเคิลอีกเขาก็สกปรก นะครับเขาก็บาดมือบ้างเป็นแก้วเศษแก้วแล้วยิ่งนี่ผู้หญิงเยอะนะครับผ้าอนามัยผู้หญิงนะครับถุงยางเข็มฉีดยาอะไรที่มันบางทีเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเราก็ห่อด้วยกระดาษเพราะเราอยากให้สะอาดแต่เราลืมว่าเราใส่ลงไปในนั้นเนี่ยมันก็ทำให้สกปรก เห็นไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าแยกแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปรวมกันเราเลยไม่แยกถามอย่างนี้ครับเมืองไทยเราแยกขยะเป็นกี่ชนิด
อืม
อ่าความเข้าใจพวกเรา ดู อะไรนะครับสาม ห้า
อืม
มีอะไรบ้างครับ
ขยะ รีไซ reuse ขยะรีไซเคิลได้ยังยังงงยัง
เห็นไหม นี่แค่คำถามง่ายๆผมว่าเรายังสับสนเลยถูกไหม
อืม
ผมทำงานด้านนี้มาตอนแรกผมก็ท่องแบบเนี้ยโอ้โหมีนู่นมีนี่แต่เชื่อไหมเมืองไทยมีแยกขยะอยู่สองอย่างเอง เปียกกับแห้งก็ไม่ใช่อีกเปียกกับแห้งเนี่ยคนไปดูงานเมืองนอกเขาบอก organic organic คือ food คือพวกออร์แกนิกก็คือ waste ที่เป็นเป็นพวกเศษอาหารแล้วกันนะครับอ่ากับอีกอันหนึ่งเขาเลยไปดูเมืองนอกมาเป็น recyclable แต่เฮ้ยฉันพูดเปียกแล้วฉันก็ต้องเอาอีกอันให้มันตรงข้ามเป็นแห้งแล้วกันแต่จริงๆเมืองไทยแยกขยะสองอย่างขายได้กับขายไม่ได้
<chuckles>
ถูกไหม
อ้าว
คุณลองนะครับไม่ต้องใช้ ความรู้อะไรเลยแค่เห็นว่าสิ่งที่คุณใช้แล้วเนี่ยพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะมีมูลค่าและคนอื่นเอาไปใช้งานได้ ใส่ไว้ถุงหนึ่งเขียนรูปยิ้มไว้วางไว้หน้าบ้าน ไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงจะมีคนเอาไป โดยรัฐไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวแล้วเราก็จะมีสัมพันธ์กับเขาเขาจะวนมาหาเราอยู่เรื่อย
ทุกวัน
เราเขาจะดูแลเราอยู่เรื่อยรถเราจอดขวางเขาจะไปช่วยมีอะไรเนี่ยเขาจะไปช่วยคนเก็บขยะเขาจะช่วยทำให้สะอาดมากขึ้นเพราะเราแยกให้เขาแล้วถูกไหมครับเขาหยิบขึ้นไปเขาเอาไปขายได้เลย
อืม
แต่ด้วยแค่ข้ออ้างว่าแยกแล้วเดี๋ยวมันก็ไปรวมกัน ก็เลยอย่าแยกซะดีกว่าอันเนี้ย เป็นปัญหาและอีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาในระบบอุตสาหกรรมตอนนี้ผมอยู่สภาอุตสาหกรรมนะครับอยู่สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมและกันกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราเจอปัญหาในภาคอุตสาหกรรมเลยก็คือว่า ขยะที่ข้ออ้างว่าแยกแล้วเดี๋ยวไปรวมกันแล้วรวมกันเนี่ย เจอปัญหาคือต้องทรีทเมนต์คือต้องล้างต้องจัดการมันอีกหนึ่งกระบวนการก่อนเอามันไปเป็นวัตถุดิบ ในประเทศไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วกระดาษโลหะพลาสติกกล่องเครื่องดื่มเราเรียกอย่างนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยคือ
อืม
raw material คือวัตถุดิบในกระบวนการผลิตทั้งนั้นเลย แต่ทำไมเราได้ข่าวว่าเขาต้องไปเอาเอาเข้ามา เพราะ ข้ออ้างเดียวคือแยกแล้วเดี๋ยวมันก็ไปรวมกันมันก็เลยเลอะสกปรกเลยทำให้คน โรงงานไม่สามารถรับมันมาเป็นวัตถุดิบได้
อืม
พอเห็นภาพไหมครับอันนี้ง่ายๆเนาะอันนี้คือง่ายๆเรื่องนี้เลยหรืออย่าง
อืม
เวลาเราไปกินอาหาร ผมก็พกประจำเนาะ เราเจอปัญหาว่าในปัจจุบันเนี่ยเราทาน หมูกระทะ เราทานก๋วยเตี๋ยว เครื่องมือในการกินหมูกระทะกับก๋วยเตี๋ยวคืออะไรครับ ตะเกียบมีใครพกตะเกียบมาบ้าง อ่ามี สุดยอด เวลากินหมูกระทะกับกินก๋วยเตี๋ยวตะเกียบหนึ่งอันคือใช้แล้วทิ้งเลยถูกไหมครับ
อืม
สามร้อยหกสิบห้าวันถ้าเกิดกินวันละสองมื้อ กับเจ็ดร้อยกว่าคู่ แค่เรื่องตะเกียบอย่างเดียวเนี่ยโหพูดกันได้ยาวเลย ต้นทางคือเอามาจากไม้ ป่าไม้ไผ่
อืม
ถางออกมา ตะเกียบทุกอันเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับมันจะขาวผิดปกติ ทำไมมันถึงขาวครับ
ฟอกเหรอคะ
ใช่ เพราะมันต้องการให้พวกเราทุกคนเนี่ยมั่นใจว่ามันสะอาด
สะอาด
ฟอก แล้วสังเกตไหมครับไม้ไผ่ถ้าเกิดเราไปวางไว้เฉยๆจะมีมอด จะมีลา
อืม อืม
ทำไมมันขาวได้ตลอดเวลาแม้แต่ถุงพลาสติกที่ห่อไว้มันก็ไม่ได้ดีมันก็แตกอยู่เรื่อย เพราะมันอบ
ค่ะ
ยา
อบยา
ฆ่าเคมี เราถามว่าเรารู้ไหม
อืม
เพราะเราไม่ค่อยตั้งคำถามไง
ไม่
เราเราชอบว่าสมมติพี่เชอรี่จัดงานจะมายังไงมาเมื่อไหร่ ใครเป็นคนจัด กินอะไร ทำยังไง เราเคยถามพี่เชอรี่ไหม จัดทำไม Start with why ก่อน why คือตัวจะถามว่าทำไม ถ้าคุณตอบทำไมได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแรงขับ พี่เชอรี่จัดทำไม จัดเพราะอยากให้แฟนคลับได้มาจอยกันได้มานั่งได้รับแลกเปลี่ยนความรู้มานั่งคุยกันมันเกิดแรงขับถูกไหมครับ ถ้าเกิดวันนี้เราติดงานเราอาจจะมาไม่ได้แต่มันแรงขับว่ามันจะได้มาเจอกัน มันมีแรงผลักดันไอ้แรงขับเนี่ยสำคัญมากไอ้คำว่า why เนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงขับ ฉะนั้นเรา why ให้เกิดกับทุกคำกับทุกอย่างที่เราใช้ เราจะเข้าใจมากกว่าแค่รู้ รู้เนี่ยอาจจะไม่ลึก ตอนนี้ที่ใส่หน้ากากกันเนี่ยครับ เขาบอกว่าโลกมนุษย์เราเนี่ยความกลัวเมื่อกี้ที่ผมพูดตะเกียบไม่ได้อยากให้กลัวนะครับแต่อยากให้เข้าใจ แต่พอเข้าใจแล้วมันเกิดความกลัวจากความเข้าใจอันนั้นน่ะสำคัญที่สุดแต่ถ้าเกิดเรากลัวบนการขาดรากของความเข้าใจ มันจะเกิดความตระหนก ตระหนกเนี่ยไม่มีชุดความรู้ สื่อชอบใช้กันเยอะนักวิชาการหรือบางอย่างหรือภาครัฐต้องอยากใช้เพราะว่าใช้แล้วมันโหตระหนกแล้วมันแล้วมันไม่เป็นจริงอย่างนั้น มันจะลงกราฟเลยครับ ตระหนกตรงข้ามกับตระหนัก
หนัก
ตระหนักค่ะ
ตระหนักเนี่ยต้องใช้เวลา
อืม
โอเคมาตะเกียบต่อ ผมจะพกอย่างเงี้ยนะเวลาไปไหนผมจะพกอยู่แค่นี้แหละ เพราะเวลาไป present งาน บางทีไม่ได้ทานข้าวแล้วคนจัดงานเนี่ยเขามีข้าวให้ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็บอกว่าเอา เอาเอาข้าวเอาข้าวใส่แล้วก็ราดแกงให้ผมเลย ผมกินเสร็จอยากกินไอติมข้างๆทางผมจอดรถปุ๊บผมก็กวนน้ำล้าง ใส่ไอติมได้เลย ผมไปร้านกาแฟสตาร์บัคก็บอกให้เขาล้างล้างใส่กาแฟให้ผมหน่อยได้ลดสิบบาทด้วย งั้นโหลนี้โหลเดียวผมกินได้แต่ตั้งแต่
ค่ะ
ข้าวลอดช่องซุปต้มยำ กาแฟหรือแม้แต่กินเหลือผมใส่กลับไปให้ลูกกินได้อีก หรือถ้าเกิดลูกไม่ได้กินเป็นพวกเศษกระดูกผมใส่ไปให้น้องหมาที่บ้านทานได้ โอเค ง่ายไหมครับแค่เราใช้แต่เราต้องเข้าใจอย่าไปบอกว่าเพราะพี่ก้องบอกเราต้องเข้าใจก่อน ซื้อเพราะเราเข้าใจไว้อย่าง